แผ่นดินไหวหนูก็ไม่ค่อยสะท้านเท่าไหร่ยังนั่งแต่งหน้าอยู่เลย ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น ก็ขอไปแบบสวยๆก่อน คือขวัญแบบติดอาจจะติดสวยติดสวยมากไปอ่ะ มันก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความปลอดภัยชีวิตเท่าไหร่ เราโฟกัสอย่างเดียวว่า ปากไม่สวย ปากไม่ติดทน ไม่มีคิ้วห้ามออกจากบ้านอย่างเงี้ย คืออำนาจพลังแฟนคลับคือมันขึ้นมาสูงมากกว่าพลังแผ่นดินไหวไง คนนะเราเวลาเราทำอะไรเป็นของตัวเอง แล้วเวลามีคนมาโชว์ product เราอ่ะ มันลืมไปเลยว่าเรากำลังจะตายแล้วอะอันนี้ไม่ดีนะคะ เป็นตัวอย่างไม่ดีทุกคนต้องคิดถึง safety เรื่องร่างกายเรื่องชีวิตเป็นหลักก่อน มาเลย
ได้ข่าวเพิ่งไปมูมา
อ๋อใช่ค่ะ เราไปมูด้วยกันค่ะ ไม่ใช่ขวัญคนเดียวนะคะ เราไปกันแบบ tag team ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเกิดขึ้นอะไรยังไงคะวันนั้นรู้สึกว่าแบบ
ก็คือเราสวยอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราก็ต้องเป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ก็อันไหนที่เขาเรียกว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ไหน เราก็จะเรียกท่านมาไม่ได้ เราต้องไปหาท่านนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ขวัญไปจะเป็น สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเอง คนไหนที่ไม่มีเวลาที่จะสะดวกเดินทางไปที่อินเดียได้ เราก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตขวัญเลย เพราะว่าขวัญไม่เคยทำพิธีแบบนี้มาก่อน ใช่ คนไหนที่แบบว่าศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ พระศิวะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปที่สถานที่ที่ไหนอะ เราไปที่ไหนนะ ใช่ ดาวัย ลาวัย สถานลาวัย ก็สามารถไปที่ลาวัยที่นี่ได้เลยอยู่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ใช่
ครั้งแรกเหรอคะที่ไปเป็นครั้งแรก
ใช่ขวัญไปคือปกติเราก็ไปที่วัดแขกหรือไปสถานที่ต่างๆเทวสถานใช่ไหมคะแต่ว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกที่เขาเอารูปแบบขององค์พ่ออะค่ะถอดแบบมาจากที่อินเดียเลยจากที่ลาวัยแล้วมาอยู่ที่นี่ขวัญก็ได้พิธีที่แบบเหมือนมีถ้าเปรียบเทียบเหมือนภาษาไทยก็เหมือนสรงน้ำพระอะค่ะแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นภาษาฮินดูแล้วก็มีแบบดอกไม้ ดอกดาวเรืองแล้วก็มีผงสีเหลืองผงสีแดงมาใส่ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
มันพิเศษกว่าที่อื่นยังไงบ้างขวัญตอนที่เราไป
พิเศษที่อื่นก็คือที่อื่นขวัญไม่เห็นมีที่ไหนทำนะคะขวัญเห็นมีที่เนี่ยที่แรกทำแล้วเขาก็บอกว่าถอดรูปแบบ พิธีมาจากที่ต้นตำรับเลยก็คือที่ประเทศอินเดียค่ะ
รอบนี้ไปขออะไรมาคะ
ขอขอธุรกิจของเงินเพราะว่าเป็นองค์พ่อปางที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องทรัพย์คนไหนถ้าอยากจะขอพรเรื่องทรัพย์ก็ go to ภูเก็ตได้เลยค่ะ
มีเรื่องอื่นไหมครับความรัก มีขอ
เขาให้ขอได้เรื่องเดียว ใช่แล้วก็เราขอเรื่องเดียวเพราะว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything
ขอเงินกี่ล้าน
เราก็จะขอ พอเพียงค่ะ ให้เราแบบว่าอยู่ได้ไม่ติดขัดไม่ขัดสน มีเงินเลี้ยงดูแลพนักงานในออฟฟิศเรา
อย่างที่ผ่านมาแผ่นดินไหวเราได้รับผลกระทบไหมบริษัท
แผ่นดินไหวหนูก็ไม่ค่อยสะท้านเท่าไหร่ยังนั่งแต่งหน้าอยู่เลย เพราะว่า หนูเข้าใจจริงๆว่า ผู้หญิงเราคือขวัญแบบติดอาจจะติดสวยติดสวยมากไปอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องความปลอดภัยชีวิตเท่าไหร่เราโฟกัสอย่างเดียวว่า ปากไม่สวยปากไม่ติดทนไม่มีคิ้วห้ามออกจากบ้านอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ดีนะคะเป็นตัวอย่างไม่ดีทุกคนต้องคิดถึง safety เรื่องร่างกายเรื่องชีวิตเป็นหลักก่อน
แล้วเราว่าไง
อย่างขวัญนี่ผิด
คือคนบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้แต่งหน้าก่อนเราว่าไง
ไม่มีไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอไปแบบสวยๆก่อน อะไรอย่างเงี้ย
คือวันนั้นเราต้องแต่งหน้าทาปากเสร็จแล้วค่อยวิ่งเหรอ
คือขวัญอะไลฟ์ในนั้นแล้วก็จะมีพี่ๆลูกค้าทุกๆคนที่เขาแบบว่าสีนี้สีอะไรคะสีนี้สวยจังเราก็ยังมานั่ง swatch สีอยู่เลยแล้วเราก็แบบถ้าเราทิ้งพี่ๆแฟนคลับไปเขากำลังจะซื้อลิปเรานึกออกปะแล้วคนกำลังมาชมว่าลิปเราดีมากดีมากอะแล้วพอเราจะเดินออกไปแล้วมันขาดตอนมันกำลังแบบได้อยู่อย่างเงี้ย คืออำนาจพลังแฟนคลับคือมันขึ้นมาสูงมากกว่าพลังแผ่นดินไหวไง หนูก็เลยจะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแล้วทุกคนก็ไม่ทิ้งหนูนะ ทุกคนก็ยังถามสวอตสีลิปยูซี่เบอร์8เบอร์9
ไม่มีใครบอกว่าขวัญหนีขวัญวิ่ง
ไม่มีใครบอกว่าขวัญวิ่งขวัญไปอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไงอะห่วงเงินมากกว่าชีวิตเหรอพี่ขวัญ
หนูไม่ได้ห่วงเงินแต่ว่าเขาถามว่าสีนี้สวยจังเลยสีอะไรคะติดทนมากเลยพี่ใช้สีอันไหนเราก็ ไม่ได้ห่วงขายด้วยคือแบบ โชว์ของอะอวดของนึกออกไหมแล้วพอแบบทุกคนนะเราเวลาเราทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วเวลามีคนมาชม product เราอะมันลืมไปเลยว่าเรากำลังจะตายแล้วอะ มันก็จะมีความสุขว่าแบบมันมีความสุขกับการที่เวลาคนมาชมของเราอะค่ะแต่คราวหน้าก็ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ต้องชมของหนูเยอะแค่บอกหนูว่าขวัญวิ่งอย่างเงี้ย
คือตอนนั้นเราก็รู้แล้วแหละว่าเป็นแผ่นดินไหวแต่เราต้องผสมสีก่อน ขายก่อนอย่างเงี้ยหรอหรือยังไงอ่ะ
มันไม่ได้มีอะไรคิดเข้ามาในหัวเลยว่า แผ่นดินไหวแล้วต้องวิ่งไปไหนก่อนนึกออกไหมเพราะว่าเกิดมาขวัญก็ยังไม่เคยเจอแล้วก็ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่อง แบบเนี้ยเราค่อนข้างน้อยเรารู้อย่างเดียวว่าประเทศไทยก็คือสึนามิฉันต้องไปอยู่ที่สูงๆฉันต้องวิ่งแต่เราไม่ได้มีความรู้ว่าเกิดแผ่นดินไหวฉันจะต้องหาคานนะแล้วฉันต้องไปอยู่ใต้คานเพื่อไปเจอสามเหลี่ยมปลอดภัยไม่มีเราแค่ว่าลูกค้าชอบลิปเราสีไหนสวยก็สวอสีต่อกดปักตะกร้าต่อ
แล้วพอเห็นข่าวมันทำให้เราคิดไหมว่า ต่อไปเราต้องตั้งสติมากขึ้น
อุษามณีควรจะต้องมีสติมากกว่านี้นอกจากอวดลิฟต์ค่ะ
แล้ววันนั้นจบไลฟ์ยังไงอ่ะก็คือออกก็วิ่งหนี
ก็ปกติ
ไม่วิ่ง
หรือว่าก็ไลฟ์ไปจนไม่ทำอะไร
อะไรต่อ
ก็ไลฟ์จนแต่งหน้าจบปักตะกร้าได้ฉ่ำ
จน
ไม่มีใครพาเราออกจากจุดนั้นเหรอ
มีคนโทรมาไหมว่าอุ้ยขวัญแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แค่
มีส่งมาว่าแบบแผ่นดินไหวเป็นไงบ้างแผ่นดินไหวเป็นไงบ้าง ก็แล้วเป็นไงอ่ะก็นั่งอวดลิฟต์อยู่ ก็เรายังไม่ว่างตอบอ่ะ
เอาแล้วเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นหรือใครที่อยู่ตรงนั้นไม่มีพาแบบขวัญออกไปจากนั้นตรงนั้นหรอ
แม่แม่พี่ก่อน
ไม่มีแม่ขวัญนี่นั่งไกวขาอยู่ข้างล่างแล้วก็ชงน้ำขิงกิน
เออ
แม่ยังมีความชงน้ำขิงแล้วแม่ก็ยังขวัญแล้วเดินลงไปหาแม่แม่ก็แบบ เออน้ำขิงอันนี้ไม่ดีเลยกินแล้วเวียนหัว เพราะแม่เราเป็นเบาหวานไงเขาก็คงคิดว่ามันแบบน้ำตาลตกน้ำตาลวืดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราบอกแม่ไหมว่ามันแผ่นดินไหวแม่เราไม่เดิน
ไม่ได้บอกกลัวแม่ตกใจแค่ให้บอกว่าแม่ขึ้นรถก่อนเดี๋ยวไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
แฟนโทรมาไหมพี่ฝันวันนั้น วันนั้นบอกว่างานต่อไปจะบอกว่าแฟน
วอล์กได้ไงอ่ะ วอล์กได้ไงอ่ะวอล์กไม่ได้สิ อะไรนะคะ
เขาโทรมาเป็นมาหาเราไหมครับ
ไม่มีอยู่กันน้องๆในออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บ้านก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
เออ
ไม่พังไม่ร้าวอีกรอบ
สาธุขวัญรู้สึกขวัญยังไม่กล้าเดินดูเลยเอาจริงๆแต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นติดต่อช่างไปให้มาถอด chandelier ที่บ้านเขาก็ยังไม่มาหาเลย
อ๋อ
เขาก็น่าจะไปถอดหลายบ้านอยู่แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเหมือนตัวเองน่าจะปลอดภัยแหละ
ก็โชคดีว่าเราไม่ได้มีความ feel ความรู้สึกว่าแผ่นดินไหวแบบคนอื่นเขาก็ผวากันผวากันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราแค่
ขวัญมารู้สึกผวาตอนที่ขวัญเดินทางไปที่หน้างานที่เกิดเหตุอะค่ะ เพราะว่าเหมือนขวัญก็รู้จักกับพี่นิ่มพี่ที่เขาอยู่ หน่วยกู้ภัยเนาะขวัญก็ได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ตรงนั้นแล้วเอาของไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนวันแรกเนาะ เออใช่ เพิ่งมาตกใจตอนนั้นแหละตอนที่ขวัญไปอยู่ที่เห็นกับตาว่ามันแบบ โอ๊ยมันหนักขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนที่เราไปหน้างานเขาทำการกันยากแค่ไหน
อืม คือทำการกันยากด้วยเนื่องจากการที่เราคำว่าไม่รู้อะนะคะ แล้วก็อาจจะขาดในเรื่องของคนประสานในเรื่องของวันแรกๆอาจจะไม่มีผู้นำทีมอาจจะแบบมีทีมไปแต่ละทีมแต่ว่าไม่มีคนที่แบบว่าคอยสเกตหรือว่านำทีมว่าภาพ plan ใหญ่เราจะต้องออกมาเป็นแบบไหน step 1 2 3 4อย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่ขวัญเห็นก็คือทุกคนทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าพี่ๆหน่วยกู้ภัยทั้งร่วมกตัญญูหรือว่าทางมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยทุกคนก็รวมน้ำใจกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ช่วยกันให้ถึงที่สุดรวมถึงน้อง K9 ได้มีโอกาสไปเจอน้อง K9 ด้วยก็ รู้สึกสงสารนะตอนกลางคืนมันเป็นเวลาพักผ่อนเขาอะแต่น้องเขาก็ออกมาช่วยทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็ เราก็รู้สึกว่าตอกย้ำว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
แล้วจากนี้เรามีมาตรการดูแลตัวเองไงเพราะเขาบอกว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
After Shock ก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะเอาตัวเราไปอยู่ในสถานที่แบบไหนที่ปลอดภัยอย่างน้อยเราจะได้รวมกลุ่มคนที่เขาไม่รู้เหมือนกับเราช่วงต้นที่มานั่งทาลิปสติกเงี้ยก็ให้เขามานั่งอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมปลอดภัยอันนี้สำคัญนะแล้วขวัญว่าองค์ความรู้ที่รัฐบาลจะต้องแบบรณรงค์หรือว่าการเผยแผ่ในเรื่องของ know how หรือ accident อะไรต่างๆอะควรจะต้องมีมากกว่านี้ให้ หรือว่ามีการแจ้งให้เรา มีการเตรียมแผนหรือการเตรียมตัวได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นคือ ไม่มีอะไรที่บอกเราเลยแล้วก็รวมถึงสัญญาณโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ด้วย อาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปคือก่อนที่เราจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะค่ะเราอาจจะต้องเตรียมแผนทั้งแบบบูรณาการทุกหน่วยทุกเหล่าอย่างเงี้ยว่าจะเตรียมการยังไงให้ประชาชนได้รู้ก่อนเบื้องต้นไม่ใช่ว่าแบบมาทำทีหลัง
การเดินทางต่างๆอะค่ะเพราะว่าเหมือนมีหมอดูหรือว่ามีแบบองค์กรต่างๆก็เริ่มมาบอกว่าพรุ่งนี้จะแบบหวั่นภัยอาจหวั่นนู่นนี่นั่นนี่หรือว่า
อะไรอะไรนะคะ
หมายถึงว่าการเตรียมการในการเดินทางอะไรเงี้ยเราแบบชะงักไหมหรือว่าเราต้องคิดก่อนไหมเพราะเหมือน หลายๆที่เขาก็เริ่มมีการออกมาว่าให้ระวังตรงนี้หมอดูก็มีบอกให้ระวังตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ก็ ขวัญว่าเราระวังเอาไว้ดีที่สุดค่ะไม่ จิ้งจกตัวหนึ่งทักอะเรายังหยุดเลยถูกไหมแต่อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าผู้รู้ในเรื่องของวิชาชีพต่างๆถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่ออกมาเตือนเราเป็นผู้ฟังเราก็แค่ฟังเสร็จแล้วเราบอกต่อไม่เสียหายกับการที่ว่าเราจะระมัดระวังเอาไว้เบื้องต้นอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็ได้ความรู้ขึ้นมาในชีวิตเพิ่มขึ้นถ้าไม่จริงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ลืมแต่เราก็ฟังไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ดูอยู่ใช่ไหมคะหมายถึงว่าเราก็ดูข้อมูลตรงนี้อยู่
คะ ก็ดูแต่เราก็ต้องคัดกรองบางอย่างมันก็จะมีทั้งข่าวจริงข่าวเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ถึงกับขั้นงดเดินทางเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมวันนี้ก็ยังเข้าห้างมาฉ่ำ
ไม่แค่กรุงเทพไงหมายถึงว่าต่างจังหวัดหรือว่าโซนอะไรที่เขาแบบว่า mark ไว้ว่าแบบอาจจะเฝ้าระวังนะ
ก็ที่ขวัญได้ยินได้ฟัง ก็พอทราบอยู่บ้างแต่ก็ให้กำลังใจอย่างเมื่อวานที่ฟังเขาก็บอกว่าที่ก็จะเกิดที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะ ก็ขอให้กำลังใจที่พี่ๆทุกคนที่กาญแล้วกันก็เตรียมความพร้อม safety เอาไว้ถ้าเป็นไปได้เราออกนอกพื้นที่ก่อนแล้วก็พาผู้สูงอายุพาเด็กๆน้องๆพาสัตว์เลี้ยงออกนอกพื้นที่ก่อนเพราะว่า เราต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อนเนาะในเรื่องของทรัพย์หรือว่าในเรื่องของพื้นที่หรืออสังหาเราสร้างกันใหม่ได้ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีในการแก้ไขปัญหาแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ